วันนี้เราจะมาแต่งสวยให้น้องมาดามกัน มาดาม วันนี้เลย มาดามไปเที่ยวกับหมามีมาดามต้องสวยต้องดูดีนะลูก รู้ไหม ผมหนูเนี่ยผมหนูจะต้องสลวยสวยเก๋ you know this is หวี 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 อะขอมามีแปรงหน่อยลูกอะขอนิดนึงอะขอนิดนึงมาเลยมาอย่าเล่นตัวลูกมามาเอ้ยหนูไม่สวยนะเดี๋ยวหนูจะต้องแต่งตัวไปกินหมูกระทะนะหนูต้องกินหมูกระทะกับมามีนี่หนูต้องสวยตลอดเวนะลูก น้องมาดาม มาให้มามีหวีก่อนมามามาให้หวีนิดนึงนิดนึงนิดนึงอะเชยคอมามานิดเดียวอันนิดเดียวเป้งเป้งเป้งอะถ้าดิ้นหนูเจ็บนะ ดิ้นเจ็บนะ ดิ้นเจ็บนะ อ่ะอันนิดนึงลูกอันนิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะเอามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนิดนึงอ่ะ ดิ้นมันก็ยิ่งเจ็บไงมาดามมาดามต้องยอมนิดนึงเดี๋ยวไม่สวยนะหนูต้องกินหมูกระทะนี่หนูต้องสวยนะมาดาม มาเร็ว อันนิดนึงลูกอะชิงชิงอะชางชางอะชิงชิงชางชางหนูว่าต้องหัดหวีตั้งแต่เล็กๆถ้าหนูอยู่เฉยมันจะไม่เจ็บลูก มาดาม มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย นิดนึง นิดนึง เอาหวาดเอาหวาดเอาหนูเจ็บเหรอมันไม่เจ็บค่ะมันไม่เจ็บหนูอย่าสำออยสิ อะขอหวีหน่อยลูก พอหวีปุ๊บเนี่ยหนูก็จะตัวหอมฟุ้ง มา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  หนูจะไปเที่ยวหนูก็ต้องหวีผมลูก หนูต้องดูดี ไปเที่ยวกับมามี่หนูต้องดูดียอมให้มามี่หวีซะดีๆลูกแล้วหนูดิ้นมันจะเจ็บไงคะมันจะดิ้นแล้วมันก็ต้องเจ็บมันปัวปัวเอามาปัวปัวเอามาคดนิดนิดนึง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  เอาว้าวว้าวอะ นิดเดียว อะแง่แง่ อะแง่แง่อะแง่แง่อะแง่แง่นิดนึง นิดนึงค่ะ อะมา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 อะชิงชิงชิงอะชิง เฮ้ยมาดามหนูจะต้องหวีผมให้ขาวโบ๊ะอุ๊ยอ่ะ ขอนิดนึง จะได้ดูดีอะดูดีลูกอะเพื่อความดูดีอะเพื่อความดูดีหนูก็ต้องหวีผม เอาหวาดมันไม่เจ็บถ้าดิ้นมันก็จะเจ็บไงอะหนูอยากดูดีไหมอยากดูดีไหมเนี่ย เดี๋ยวไปเจอหนุ่มๆนั้นหนูไม่สวยนะหนุ่มๆเขาหล่อเหลากันเนี่ยฮะ แล้วมาเที่ยวเราก็ต้องดูดี มาดามนิดเดียวเองมันไม่ได้เจ็บอะไรเลยมาดามยังไม่ทันจะหวีเลยปั๊บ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 โป๊กเลยหวีนั่น อันนิดนึงอันนิดนึง นิดนึง อ้าวว่ะว่ะอะชิงอะชิงอะชิงชิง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 อะว่ะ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  โอ้โหอ้าว ยุกัดมามีได้ปัดโป๊กดิ อ้าว